สายลูก เย้ ยิ้มหล่อมาแล้วป้าลุง ทักทายสบายดีเด้อ ป้าลุงคิดฮอดบักหลาอยู่ พระเอกน้อยตื่นแล้วบ่ป้าลุงว่ะ คือบ่เห็นถ่ายคลิปเนาะ เพิ่นว่า ตื่นแต่เฮิงแล้วป้าลุงเอ้ย มาใส่เกิบให้มา ลองใส่เกิบเองมึงดูหะ คนน้อยก็บ่ค่อยสบายปานใด เป็นหวัดป้าลุงเอ้ย เป็นหวัด แต่ว่าก็บ่ได้มีไข้ดอก มีแต่น้ำมูก พูดหมากหุ่งนะ ต้นหมากหุ่งอยู่ไส ต้นหมากหุ่งนะ น่าหานเย่โลด ใช้มาเหลืองแล้วบ่ ใช้หมากหุ่งนะ ป้าใหญ่ก็ลาวไปเฮ็ดงานอย่างอื่นก่อน แล้วจั่งสิมาถางให้นี่ ถางไปแน่แล้วก็แปนไปนำ อ่ะ ใส่เกิบก่อน ใส่เกิบก่อน เออ แม่สิพาเก็บดอก พี้ พี้ หมากหุ่งสุกนะ พี้ ทางพี้ ทางพี้ มาพี้ เอาบ่ มาแม่เก็บให้ สิถามแต่ผู้แต่เพิ่นตื่นมาแต่ เพิ่นก็ตื่นแต่เฮิงแล้วแหละ หุ่งพ่อดาว ปลูกไว้สุกแล้ว สุกคาต้นพี่น้อง บวมเลย อ่ะ ปีน ปีน ปีนดู อ้าว โอ้ โอ้ เก่งบ่ เด้อ บักหุ่งมันสิหล่น ปีนเอาดูค่ะ โอ้ เพิ่นก็พยายามปีนได้พ่อลุงเอ้ย โอ้ มา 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 แม่เก็บให้ โอ้ มา บ่ขึ้น บ่ขึ้น นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้ว นี่หมากเดียว ไปอุ้มอ่ะ อุ้มเอา อย่าขึ้นต้นมะฮุ่งบาดนี่ บ่ขึ้นกะยาเนาะ ขึ้นบ่ได้ดอก ต้นน้อยๆ นึงบ่มีแนวจับ ไปเอาบักสีดาปะ ปะ ค่อยลงมา ค่อยลงมา ไปเอาบักสีดาปะ ปะ ไปเร็ว เดี๋ยว ถือดีๆ เด้อ กอดไว้ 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 เออ กอดไว้ อย่ามันตกนะ ไว้ถ่อมหน่อยเด้อ ขึ้นไว้ถ่อมหน่อยเด้อ ไป ไว้ถ่อมหน่อยเด้อ ไว้เทิงเถียง โอ้ โอ้ มันสิตก มันสิตก <laughs> นี่ อุ้มเอาบัดนี้ อุ้มเอา มา แม่ โอ้ ได้บักหุ่งไง ไปทางไหนบัดนี้ อยู่กับลูกชายแล้วพี่น้องเอ้ย น้องเนย น้องอาซาไปเรียน บ่ทันได้มา โอ้ ไม้สาวหรือไม้อันนี้ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ ปลูกมันลงติล่ะ เบิ่งแม่พาหาสีดา บ่พาขึ้น มันสิตก พี่ พี่มาเอาทางพี่ พี่บักสีดาสุกแล้วมีอยู่ บ่ขึ้นได้ มันสิตกหำ น่าน เดี๋ยวหน่อยหัวตกบึ้มบึ้มนะ พี่ พี่มาเอาทางพี่มา มาเอาบักสีดามา พี่ทางแม่พี่มี มีทางแม่พี่ บ่ขึ้น บ่ขึ้น เบิ่งแม่หาให้เด้นี่ แม่ได้แล้วนี่ เริ่มอยากเบิดแล้ว อ่ะลูกอ่ะ เออ กิน หมูกระไรเขานะหมู ให้แม่เป่าให้บ่ เพียงหาย มันดูมันบ่แซ่บ มันเขาถิ่ม เขากินน่ะ จริงๆมันแซ่บไปแล้ว มาหาหมอกินนะถิ่มไป เสียดายเด้ เอ้า มันสิเบิดเลย แซ่บอยู่บ่ มักสีดาบ้านๆ ปลอดสารพิษ กัดอีก เอ้า กัดให้กินเบิ่ง กินให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ เอาไว้ อ่ะ กัดอ่ะ กัดกิน หมากนี่ผิวมันนั่นบ่งามอ่ะ แซ่บไหม ถูจ้าป้าลุงหรือยัง สบายดีหรือยัง ดีครับหรือยัง ดีครับหรือยัง ຄວາມດື້ນະທີໜຶ່ງ ປ້າລຸງເອີຍ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ຂໍໄຫວ້ມືໜຶ່ງເດີ ມືໜຶ່ງຈັບກ້ອງເນາະຮະ. ທຸຈ້າປ້າລຸງ ທຸຈ້າປ້າລຸງ. ຄລິບນີ້ກໍຈະມາຕອບຄຳຖາມເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອບຄຳຖາມພີ່ນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ຄອມເມັນເມື່ອວານນີ້ເນາະ ອັນຄລິບທີ່ເຮົາໄປຖ່າຍພໍ່ນ້ອງຫຼີດ ປັ່ນເຂົ້າ ລູກເຂີຍພໍ່ຍ້ອຍປັ່ນເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເມື່ອວານນີ້ເນາະ. ແລະເຫັນແມ່ນ້ອງເນີຍກັບແມ່ນ້ອງນັດຊາ ແລະພໍດີພີ່ນ້ອງເພິ່ນຄອມເມັນຖາມ ແມ່ເຂົາຄືບໍ່ລ້ຽງ ເຂົານະສະບາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືເຂົາຢາກໄປໃສເຂົາກໍໄດ້ໄປຫັ້ນນະ ກາງຄ່ຳກາງຄືນມາກະ ຄືວ່າຢາກໄປຫັ້ນໄປນີ້ເຂົາກໍໄດ້ໄປ ວ່າບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງລູກ. ແລ້ວກະກັບອີກຢ່າງໜຶ່ງກະ ເຂົາພັດຢູ່ ເດັກນ້ອຍເຂົາພັດຢູ່ນຳເຮົາແຕ່ຍັງນ້ອຍເນາະ ກະໄປຫາແມ່ຢູ່ກະຊົ່ວຄາວ. ບໍ່ພໍຊິໄດ້ເວົ້າຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກຊາຍກັນວົນກັບແມ່. ເອື້ອຍກໍກັບມາແຕ່ໂຮງຮຽນແລ້ວ ປ້າລຸງ. ໂອ້ ໂອ້ ເນີຍຍໍຫວດມາໃຫ້ລະຜູ້ ເອົ້າ.
ໄປຫຼິ້ນກັນປະ.
ກິນຫຍັງບາດນີ້? ແຊບຢູ່.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຈ້າ ກັບມາແລ້ວ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ວັນນີ້ວັນຫຍັງ?
ວັນສຸກ.
ວັນສຸກ ສຸກສັບດາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນທີ 31 ແລ້ວ ໃກ້ຊິເບິດ ມື້ອື່ນກໍເດືອນໃໝ່ແລ້ວເນາະ ມື້ອື່ນກໍວັນທີ 1 ເດືອນໃໝ່.
32 ບໍ່ມີບໍ່? ຢ່າເຮັດຕິ.
ບໍ່ມີ ເດືອນໜຶ່ງມາກສຸດກໍ 31 ຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ມີວ່າ 32 ແລ້ວກໍ 30.
ເອົາຂຶ້ນມາໃສ່
ມາຫ້າມໄດ້ດື້ໄດ້ຕິ ບັກຫຼ້າ ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຮັດ ພາຕິບເຂົ້າມັນໝຸ່ນ ຕິບເຂົ້າຕິບນ້ຳ ໃຜຊິພານັ່ງ ຍໍເອົານ້ອງອອກເລີຍ. ເບິ່ງບັກນ້ອຍນະ ເບິ່ງ ຈັດການມັນນີ້ ມັນຄືຂີ້ດື້ແທ້ເບິ່ງ.
ນັ່ງຢູ່ຊື່ນີ້
ນັ່ງຢູ່ຊື່.
ຈັບ ຈັບມື ບໍ່ຫຼິ້ນ ບໍ່ຫຼິ້ນ ມັນເປື້ອນມື ກິນຂາຂຽດບໍ່ທຳໄມ?
พูดพูด
มาเอาสิ
มันดีใจอยู่เอ่ยมานะ ฮะเออเขาก็ดีใจ
เอาเลยจับลูกชิ้นให้กิน
มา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 หาแม่มา
ก็คืออะไรอะเนย
ถืออะไรกินเองบ่านี่ เอาปันกันผู้ละลูกผู้ละลูก เฮ็ดนะกู
เอาให้เขาหน่อย
มื้อนี้เรียนวิชาหยัง
ข้าว
มื้อนี้แดดได้เนาะมื้อนี้
มึงเนี่ยยังมึงทันเมื่อยเด้ผมจำไปแล้ว
นี่ก็ถ้าเขียนแล้วก่อน ไปเขียนบ่แล้วบ่ให้เมื่อครูบ่
ตอบนำแล้วก็เอาไปกวาด
ได้บางหยังบัดนี้
หกเต็มสิบมาหกเต็มสิบ
โอ้ได้คะแนนมาโคกเต็ม10ปะลุงเอ้ยก็ใครก็บักหาอยู่ได้ ใครก็บักหาอยู่ได้บักโคกเต็ม10เก่ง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 
อันที่แบบ8เต็ม10ได้ไหมจ๊ะ
ดูหันให้ปลาลุงเบิ่งดู ว่ามันคาคอเด้อปลาลุงว่ากินแล้วเบิ่งดีๆ พูน ยัดเข้าไปยังหลายแท้กินเท่าละหน่อยติ
ลายใหญ่
ชื่อเป็นเงินเป็นคำได้ เอาหลายมา เอาหลายยัดเข้าปากแม่โลดเอามาบ่หุงมาเอื้อยกินหน่อยบ่หุงมามา มาไปเก็บบ่หุงมาแล้วนี่ ระวังดีๆระวังดีๆเอามีดมาปาดปะ
อืม
โอ้เพิ่นคุบหนูนะน้อยคุบหนูนะคุบกบป้ากบเขาเต้นไปพูเลย โอ้
ก็ได้ไม่พูดแหละ
ผู้ตกตารางปุ๊ลงมาคบผู้น่ะผู้มาพี่ปู่มันแห่แห่แห่บ่ทันกบจ้ะ
มันเหมือนกบพัก
โอ้ย เฮ็ดจังได๋บาดนี้ คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามพี่น้อง FC เนาะถาม อัน เรื่องแม่น้องเนยกับแม่น้องณัชชาเนี่ยเพิ่นอายุเท่าใดเพิ่นว่า อันแม่น้องณัชชาเนี่ยสิลื่นเฮาอยู่เฮาน่ะ26ปีเนาะพี่น้องแม่น้องณัชชาน่ะประมาณ27หรือ28แม่น้องณัชชานี่ ตามที่ถามพ่อใหญ่อ้อยมา ส่วนแม่น้องเนยน่ะเป็นน้องเฮาปีหนึ่งบ่แม่น้องเนยจักปี
บอกเออ
ตอนแรกๆเฮามาเฮาถามอยู่ แม่น้องเนยนั่น เศร้า มันเป็น24บ่เฮาน่ะ26เป็นน้องเฮาอยู่2ปีแม่น้องเนยนะ แม่นำเบิ่งในปึ้มมันสมโนครัวเด้พี่น้องแม่น้องเนย24ปี เป็นน้องเฮา แล้วก็เพิ่นว่า นั่นแหละ บอกซั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย กินมัน ก็มีหลายๆคำถามอยู่เฮาก็บ่ได้ บางก็บางอันก็ตอบอยู่ ดูมึงดูเนยหยัดเขาหยัดเขา เบิดอะไรฮะลูกชิ้นนี่กินเบิดซะให้เอื้อยเนาะ เบิดที่กินเด้
กินแล้วก็ไข่
หาสิไปน้ำยุเออเนยกินข้าวแล้วสักกันจังลูกเนาะ ไปเอายังมาท่าไหมนะ ทำหน่อย กินลูกกิน
เห็นครีมว่าเห็นครีม เอื่อยนะ ต้นนะ
พ่อได้บ่
ครีมอะไรนะ
มันบ่ได้กินเลยคือมันคายกินเลย ไปใช้ไปใช้ พัง
เจ็บเอ๊ะ
พังเด้อมาพังเด้อมาพังเด้อเขาไปเฮียนเขาเห็นนั่นโจรจับเด็กน้อยนี่ไม่ไหวไม่ไหว
มันมีชื่ออะไรอยู่ในตลาดนะครูบอกว่าออกจากโรงเรียน มาเด้อ
โอ้
บอกเลยบอกเลย ครูบอก พยายเงาเนี่ย กี่มือมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
เนยกันซาตัดอยู่บ่ซะ โอเคผ่านอยู่ ได้กำไรมาผู้ล้านผู้ล้านกำไรสีม่วงกับสีชมพู มาห้ามก็งามงามงามเออผ่านมาห้ามก็ผ่านนะ ขึ้นมาลูกขึ้นมา สิลงบ่
เอากดคะแนนเด้อ
เขาก็ตั้งใจเฮียนอยู่เด็กน้อยก็พอได้ อาจสิเฮียนบ่ทันเก่งเนาะเนยยังเฮียนบ่ทันเก่ง ก็ได้บ่ครบก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ
ที่บอกแปดไม่คิด
น้องเทือก็ได้แปดได้บ่
เคยได้
เคยได้
แบบ8 เต็ม 10ถ้าเราลงหอดเมื่อไหร่
ลงหอดแล้วค่ะไปเรียนน้ำมาละ
แล้วก็หักยังเคยได้
โอ้เก่งเก่งเก่ง เพิ่นเฮียนเพิ่นเห็นเรียนเพิ่นจะชวนแม่ย่าขึ้นพู้นแหล้ว มันอยากเอาไปเอากระปุกมันมาหยอก